ขรรค์ชัยสุจิตต์ทอดน่องท่องเที่ยวเปิดปีใหม่ 2563 พร้อมเวลาใหม่พฤหัสบดีที่ 30 มกราคม เวลา 2 ทุ่ม โดยครั้งนี้สองกุมารสยามจะพาคุณผู้ชมมาเยือนย่านเก่าชาวจีน เล่าความสัมพันธ์จีนไทยที่มีมาหลายพันปี
จริงๆแล้วความเป็นไทยกับความเป็นจีนที่เราเรียกว่าไทยหรือเรียกว่าจีนเนี่ย ครับ มันอยู่ด้วยกันปนเปกันไปกันมาเนี่ยมันยาวนานหลายพันปีจนบอกไม่ถูกหรอกเอาว่าเป็นพันๆปีขึ้นไปก็แล้วกัน
พร้อมพาชิมพระรามลงสรง เมนูสะท้อนวัฒนธรรมร่วมจีนไทย กับแขกรับเชิญพิเศษคุณกฤชเหลือลมัย ห้ามพลาดพบกันพฤหัสบดีนี้เวลา 2 ทุ่มตรง ทางเพจ Facebook มติชนออนไลน์ เพจข่าวสด เพจศิลปะวัฒนธรรม และ YouTube matichon TV